สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ มา ไม่ได้เจอกันนานเป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็อยากเจอก็เลย อยากจะออกมาให้ทุกคนได้รู้ว่าเราก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ก็แอดมินวันนี้ ยุ่งมาทั้งอาทิตย์แล้วเนาะเพราะว่าแอดมินก็ ทำงานด้วยเนาะเอาเวลาว่างมาทำยูทูบเบอร์ นะคะ สุมาลีนะคะ คนเดิมเหมือนเดิมอยู่ที่ประเทศเยอรมนีที่เก่าเวลาเดิมนะคะ วันนี้แอดมินก็ ดีใจมากก็มีอะไรก็อยากจะเล่าให้ FC ฟังเนาะว่าสถานการณ์ในเยอรมันเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ ยังไงล่ะ วัคซีนที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ พอดีเมื่อวานเนี้ยได้รับ ข้อความมาจากเพื่อนนะคะว่าให้ คนที่ มีสิทธิ์ได้ไปใช้ ได้ไปฉีดวัคซีนนะคะ ให้ลงทะเบียนเองนะคะ ทางออนไลน์ก็มีหน้าเว็บบอกมาเรียบร้อย ให้เรา ออนไลน์ทะเบียนเอง แอดมินก็ ทำเมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวที่แอดมินได้นะคะตัวของ โมแดรน่านะคะ ตัวนี้เป็นของอเมริกา ซึ่งคนไทยเยอะแยะมากมายอยากได้ตัวนี้ เพราะว่า ความเชื่อใจนะคะสิ่งนะคะ คุณภาพของเยอรมนี แล้วตัวโมเดอร์นาเนี่ยก็เป็นเชื้อที่ เป็นไวรัสที่ ดีมากเลยคือฉีดตัวเนี้ยจะป้องกันไวรัสของอังกฤษและแอฟริกาตัวใหม่ได้เลย แอดมินก็รู้สึกว่าเราก็โชคดีนะ ที่เราแบบ ออนไลน์ booking เข้าไปแล้ว แล้วได้ตัวที่เราต้องการ ก็ถือว่า แอดมินโชคดีนะคะ ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟัง แต่ก็ได้ข่าวมาที่ประเทศไทยเราก็นะ ได้ตัวยาของตัวอื่นมานะคะ เพราะว่า หลายๆคนฉีดแล้วมีผลกับเลือด หรือว่า ถึงกับเสียชีวิตได้ ก็เป็นห่วงญาติพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่า ของแบบนี้เนาะ มันอยู่ที่ผู้นำเราว่าจะจัดการยังไง แล้วก็ อยู่ที่กระเป๋าตังค์เราด้วยนะคะ ว่าผู้นำเราเนี่ย เงินที่เราเสียภาษีไปแล้วเนี่ย เอาไปใช้ถูกต้องไหมนะคะ ปกติของที่เราเสียภาษีไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้กลับคืนมา เราน่าจะได้ของดีๆกลับมานะคะ แอดมินคิดว่านะ Guten Morgen. Bunchai ist mein Name. Ich rufe Sie an wegen Termin von Corona-Impfung.
Ja.
Äh,
Frau Monte, wir sind, welche Impfung soll das denn sein?
ich habe letztes Mal bei euch gesagt, kann ich bei Wartelist lassen, aber
Die Warteliste haben wir nicht mehr. Also wegen BioNTech müssen Sie sich nochmal im Juni melden, da haben wir noch nicht genug.
Ah ja, alles gut.
Astra kommt für Sie noch nicht in Frage.
Ja, aber alles gut. Ich habe schon einen Termin gehabt, ne?
Ja?
Nein. Ich brauche nur Nachweise von Hausarzt, ob ich so zuckerkrank und asthmakrank.
Also Sie haben einen Nachweis, Sie haben einen Termin, wo denn?
Ja, ich habe Termin in Münster gemacht,
Wann denn?
gestern,
Wann haben Sie einen Termin?
in 29. Mai. Aber nicht bei Ihnen, in Münster.
Ja, ich weiß. Mhm, okay, Sie brauchen eine Bescheinigung, ne?
Genau, genau.
Ja, können Sie nächste Woche abholen, ja?
Welcher Tag denn?
Egal, ab Montag können Sie abholen.
Okay, sehr gerne. Schönen Tag noch.
Ja?
Bis dann.
Ja.
Schönen Tag. Tschüss.
Ja, ebenfalls. Tschüss.
Danke. Tschüss. แอดมินขอโทษด้วยนะคะ คืออย่างนี้ แอดมินน่ะเป็นคนต่างชาติ หลายๆประเทศ หลายๆคนเคยได้ยินว่าต่างชาติเนี่ยเขาเหยียดหยันสีผิว เพราะว่าตอนนี้เป็นข่าวที่โด่งดังมามาก ทีนี้แอดมินน่ะก็ได้จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก็คือว่าเหยียดหยันสีผิวหรือไม่เนี่ย แอดมินยังไม่เคยได้รับสิ่งที่แบบนั้นกลับมาตั้งแต่มาอยู่เยอรมนี 21 ปีนะคะ แต่ว่าแอดมินได้ทำนัดออนไลน์ booking ไว้แล้วสำหรับฉีดวัคซีนนะคะ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยแอดมินจะไปเอาเอกสารหมอว่าเราเป็นป่วยจริง และไปยื่นวันในวันที่แอดมินได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นบทเรียนบทเรียนนึงกับการที่เราอยู่ต่างประเทศ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าชีวิตของคนไทยอยู่ในประเทศต่างๆเป็นยังไง แต่สำหรับแอดมินอยู่ในประเทศเยอรมนี คุณค่าและคุณภาพชีวิตของคนไทยในเยอรมนีก็จะอยู่อีกระบบหนึ่ง แล้วแต่ว่าคุณวางตัวแบบไหน มีเพื่อนแบบไหน หรือว่าอยู่ในสังคมแบบไหนนะคะ แล้วก็คือยังไงล่ะ ฐานครอบครัวสามีเราเป็นยังไง ซึ่งแอดมินเองก็บอกไม่ได้นะคะ แต่ตัวแอดมินเองก็เจอแต่สิ่งที่มันดีๆกลับมานะคะ ก็ได้สิ่งดีๆกลับมา ก็ยังไม่เจออะไรที่มันแบบเลวร้ายนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่า ให้แยกแยะว่าใครอะไรยังไงนะคะ คือฝรั่งเนี่ยไม่ได้มาเหยียดหยามสีผิวเราทุกคนหรอกค่ะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ schlechte Erfahrung นะคะ ก็คือ ประสบการณ์ที่แย่ๆมาจากคนไทยแล้วนะคะ ก็เข้าใจเขานะ อย่างเราก็เหมือนกัน เรามีประสบการณ์แย่ๆมาจากชาวฝรั่งเนี่ย เราก็รู้สึกแย่ ถ้าใครเราเห็นฝรั่งเราก็รู้สึก บางคนอาจจะไม่แยกแยะ ก็เกลียดฝรั่งอะไรเงี้ย เกลียดคนนั้น เกลียดชาตินี้อะไรเงี้ย ก็มีส่วนค่ะ แต่ว่า โชคดีไปที่แอดมินอยู่เยอรมันแล้วไม่ได้มีผลตรงนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ตัววัคซีนของ โมแดรน่าแอดมินก็ได้นะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปเสียเงินสักบาทเดียวนะคะ เพราะว่าที่เยอรมันนี้ก็มี เขาเรียกอะไรประกันสังคมจ่ายเนาะ เพราะว่าเราก็ทำงานแล้วก็มีใบ ประกันหมอนะคะ ก็ไม่ต้องไปดิ้นรนเหมือนบ้านเรา ต้องจ่ายเอง ต้องวิ่งจองเอง ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าระเบียบการของรัฐบาลที่นี่เขาเป็นอีกแบบนึง เพราะว่าแต่เราไม่สามารถที่จะเอา ประเทศใดๆเข้ามาเปรียบเทียบกันได้นะคะ เพราะว่าประเทศนั้นๆลองคิดดูสิ ดินฟ้าอากาศก็ยังไม่เหมือนกันเลย เราอย่าเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ แต่แอดมินก็อยากอย่างเดียวก็คืออยากให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ พ้นภัยโควิด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อาทิตย์ละ2ครั้งก็ยังดี ครั้ง2ครั้งดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ FC ทุกท่านก็ขอให้ทุกคน พ้นภัยโควิดนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย